เมนูที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ หลายคนคงเดาไม่ออกแน่นอนว่าคืออะไร เมนูนี้มีชื่อว่าแกงอุ๋ยอุ๋ย หนุ่มเนื้อขาวสาวเนื้อทอง สูตรจากนิตยสารแม่บ้านเล่มที่ 147 ปีพ.ศ. 2527 แค่ชื่อก็แปลกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเฉลยท้ายคลิปว่า ชื่อนี้มีที่มาอย่างไร ตอนนี้เราไปดูวิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากโขลกส่วนผสมน้ำพริกแกง ใส่พริกชี้ฟ้าแห้งแช่น้ำหั่นท่อน เกลือป่นหยาบ เปราะหอม โขลกให้ละเอียด ใส่ข้าวสารแช่น้ำ โขลกให้ละเอียด ใส่ข่าหั่นชิ้น ผิวมะกรูด ตะไคร้ซอย โขลกให้ละเอียด ใส่รากผักชีซอย ลูกผักชีคั่วป่นละเอียด ยี่หร่าป่น กระชายหั่นแว่น โขลกให้ละเอียด หั่นปลาดุกเป็นท่อนเตรียมไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช ใส่น้ำพริกแกงลงผัดให้หอม เติมน้ำเปล่า1ถ้วยตวง คนให้น้ำพริกแกงละลาย เติมน้ำเปล่าที่เหลือ ต้มพอเดือด ใส่กล้วยดิบ ฟักทอง ใส่ถั่วฝักยาว มะเขืออ่อน ปลาดุกย่าง กระชาย ขมิ้นขาว ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ชิมรสดู ใส่พริกชี้ฟ้า ใบกะเพรา คนให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จ รับประทานร้อนๆ พร้อมข้าวสวย สำหรับที่มาของชื่ออุ๋ยอุ๋ย โบราณบอกไว้ว่าเป็นเสียงของปลาดุก หนุ่มเนื้อขาว ก็คือกล้วยดิบที่มีสีขาวนวล ส่วนสาวเนื้อทอง นั่นก็คือฟักทองนั่นเอง เมื่อ3อย่างนี้มารวมกัน จึงเป็นแกงแบบไทยๆ ที่อร่อยและได้ประโยชน์มาก ลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลย